บรรยากาศอบอุ่น เจ้าแหลมรดน้ำขอพรเสี่ยหุยก่อนบุกอเมริกา บรรยากาศวันสงกรานต์เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี นำนักชกในค่ายนครหลวงโปรโมชั่น พร้อมด้วยโค้ชป๊อป โชคชัย พิสิทธิ์วุฒินันท์เข้ารดน้ำขอพร ผู้จัดการ นายสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์เนื่องในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทย บรรยากาศวันสงกรานต์เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี นำนักชกในค่ายนครหลวงโปรโมชั่น พร้อมด้วยโค้ชป๊อปเข้ารดน้ำขอพรผู้จัดการ นายสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์เนื่องในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทย ที่ค่ายนครหลวงโปรโมชั่น จังหวัดนนทบุรี ก่อนเปิดศึกรีแมตช์หยุดโลกศรีสะเกษเอสตาดา ซึ่งเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น จะขึ้นป้องกันแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี สมัยที่สองไฟที่สี่ เป็นไฟบังคับกับคู่ปรับเก่า รองแชมป์โลกอันดับที่หนึ่งฮวนฟรานซิสโกเอสตาดา นักชกเม็กซิกัน ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ ซึ่งตรงกับเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ตามเวลาในประเทศไทย ที่สังเวียนเดอะฟอรัม อิงเกิลวูด นครลอสแอนเจลิส ประเทศสหรัฐอเมริกา ช่อง ยี่สิบสาม เวิร์กพอยต์ ยิงสดกลับไทย เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป โดยเป็นสังเวียนเดิมที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าแหลมเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนอย่างดุเดือด ป้องกันแชมป์โลกไว้ได้ และยกที่ สิบสอง ได้รับการยกย่องจาก ดับเบิลยู บี ซี ให้เป็นการชกยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบแปด ของ ดับเบิลยู บี ซี โดยคณะแชมป์โลกจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาในวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้